สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% เลย ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับเราจะไปที่ดัตช์คัพนะเนเธอร์แลนด์บอลถ้วยนะเป็น PSV ไฮโอเฟนเปิดบ้านพบเดนฮาร์กนะครับชื่อเหมือนโค้กแมนยูนะโค้ชโค้กนะก็เจ้าบ้าน PSV กับ4ส่วนทีมเยือน11นะราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อ2ลูกครึ่งโอ้โหต่อเยอะจังเลยขอดูฟอร์ม6เกมหลังล่าสุดเจอกันมาหน่อย PSV อัดไป 4-0 3-0 3-1 3-1 และ 7-0 โอ้โห ทำไมยิงได้เทะอย่างนี้ล่ะเนี่ยล่าสุดเจอกันมามีเกมเดียวที่เสมอ 2-2 นะหลังจากนั้นยิงไม่ต่ำกว่า4ลูกเลย4ลูก3ลูก3ลูก7ลูกนะก็เข้าใจได้ต่อเยอะนะครับมาดู PSV ของรุดฟานิสลอยกันหน่อย10เกมหลังล่าสุดมีแพ้2เสมอ2ชนะไป6โดยรวมแล้ว10เกมหลังล่าสุดนี่ชนะ6เกมนะเสียไป4เกม PSV ในบ้าน10เกมหลังล่าสุดมีแพ้เกมเดียวต่ออักมาเสมอ1และชนะไปถึง8เกมแล้วยิ่ง6เกมหลังเก็บชัยชนะได้หมดเลยนะครับ 3-1 6-0 3-1 นะ10เกมหลังล่าสุดนี้บวกไป6เกมเสียไป3เกมเปอร์เซ็นต์การบวกดีนะครับ60กว่าเปอร์เซ็นต์ PSV น่าเชียร์เลยมาดูเดนฮาร์กหน่อยโอ้โห เดนฮาร์กอยู่ D2 นะฮะดิวิชั่น2นะครับ10เกมหลังล่าสุดไม่แพ้ใครนะฮะแต่ก็อยู่คนละลีกกันเลยนะครับเสมอ3ชนะไป7โดยรวมแล้ว10เกมหลังล่าสุดมีเสียเกมนึงโดนหาร1แล้วบวกไปถึง8เกมฟอร์มดีนะ บวกดีด้วยนะอัตราการเล่นเกมเยือน10เกมหลังมีแพ้2เสมอ3ชนะไป5เกมเยือนดู drop ลงนะแต่ก็ถือว่าโดยรวมดีนะครับเพราะบวกไปถึง6เกมนะเสียไป3เกมเองเปอร์เซ็นต์การบวกก็ถือว่าสูงนะฮะก็มองอย่างเดียวเลยแค่คนละลีกกันนะมีโอกาสที่จะโดน PSV อัดได้นะ ราคาแบบนี้มีเหตุผลนะฮะที่ต่อมานะครับไปดูราคากัน2ลูกครึ่งได้เต็มอยู่ทีมเยือนเดนฮาร์ก 1.83 ถ้าต่อ2ลูกควบ 1.81 แล้วก็ ลองได้ 2.09 ราคาเปิดมาแบบนี้เขามองว่า2ลูกมีแน่วัดใจลูก3ว่ะคิดว่ายิงได้ไหมคิดว่ายิงได้ว่ะนะฟุตบอลเนเธอร์แลนด์แม่งเปิดเกมลูกบุกหนักนะฮะยิงอย่างเดียวเลย ก็มีโอกาสยิงได้แค่มีปัญหาเรื่องที่ว่า PSV ก็ขายไปหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นกักโปหรือหลายคนที่ออกไปนะครับแต่ศักยภาพทีมก็ยังสูงอยู่นะมีโอกาสยิงไม่ถึงเหมือนกัน drop ราคาลงมาหน่อยสัก2ลูกควบนะครับอยู่ PSV คิดว่า2ลูกหน้ามีแล้วเราไปลุ้นลูก2กันดีกว่าครับลูก3กันดีกว่าครับถ้ายิงถึง3ลูกก็รับทรัพย์เลยถ้ายิง2ลูกก็เสียครึ่งเดียวนะครับเชียร์ได้ที่ PSV ไฮโอเฟนฮะ ส่วนคู่ที่2จะไปที่ฟุตบอลถ้วยนะของสวิตนะสวิตคัพนะเป็นลอสคอยเจอเซเวตนะฮะเจ้าบ้านต่อ2ลูกควบเลยว่ะส่วนทีมเยือน ดูดับ2นะอ๋อขออภัยทีมเจ้าบ้านอ่ะเป็นรองนะครับทีมเยือนมาต่อ2ลูกควบนะขอดูฟอร์มเจ้าบ้านหน่อยอยู่สวิต D2 นะฮะ10เกมหลังล่าสุดมีชนะ4เสมอ3แพ้ไป3เกมฟอร์มไม่ค่อยดีนะฟอร์มในบ้านของล็อกสคอย10เกมหลังล่าสุดในบ้านดูดีนะบอลสวิตนะแพ้2เกมเองเสมอ1แล้วก็ชนะถึง7เกมถือว่าใช้ได้อยู่สวิต2นี่อยู่สวีเดน1นะอยู่คนละลีกกัน10เกมหลังล่าสุดของเชอร์เวสก็มีชนะไป3เสมอ3แพ้ไป4ฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับเท่ากับว่า10เกมหลังล่าสุดนี่บวกไป3เกมเสียไป5เกมเปอร์เซ็นต์การบวกน้อยนะแต่ทีมมาตรฐานน่าจะเหนือกว่านะราคาแบบนี้นะครับ10เกมหลังล่าสุดเกมเยือนก็มีชนะไป4เสมอ3แพ้ไป3เกมโดยรวม10เกมหลังล่าสุดบวกไป4เกมเสียไป4เกม 50-50 นะคู่นี้เขามองว่าคนละลีกกันอะมาตรฐานทีมมันต่างกันนะแต่ราคาค่อนข้างแรง2ลูกควบนะผมเช็คให้2ลูกควบที่เซเวตก็ 1.91 ถ้าอยู่ลอสคอยก็ 1.97 นะ ถ้าอยู่2ลูกครึ่งทีมเยือนได้เต็มเลย 2.2 แล้วก็อยู่เจ้าบ้าน 1.71 โอ้โหยิงถึงหมวะ เอาเป็นว่าติดไปนัวไม่หน่อยดีกว่าคู่นี้นะขำๆนะสัก50 บาท นะอยู่เซอร์เวสแล้วกันนะเอาไว้ลุ้นเป็น นะอีกคู่หนึ่งนะกับ PSV ก็เชียร์ได้ครับอยู่ที่เซอร์เวสทีมอยู่คนละลีกกันมีโอกาสยิงสูงนะครับก็คิดว่าน่าจะถล่มได้นะฮะเชียร์ได้ครับชอบตามกันไม่ได้โปรโมชั่นเยอะค่าคอมมิชชั่นก็มีนะครับแถมมีลิงก์ซับสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมงสนใจคลิกกันมาได้นะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ